สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับมื้อนี้ครับวันที่2มกราคม2567ครับผมเนาะมื้อนี้ครับผมจะมาวางแนวทางหลัก10ล่างของผมเองแล้วก็หลัก10ล่างครับของ FC มอมแมมครับผมเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามครับกดไลค์กดแชร์ครับผม งวดที่แล้วหลัก10ล่างของผมครับไม่เข้าครับผมเนาะนี่ครับไม่เข้าครับ ได้1ได้5ได้7เลขออก8 9ไม่เข้าครับ ส่วนของ หนูน้ำทิพย์ครับ6 8 1มาที่8ครับ แล้วก็ของ FC มอมแมมครับ ให้3ให้7ให้9ครับมาที่9หลักหน่วยครับ ของแม่สระบุรีครับ1 4 8ครับมาที่8ครับนี่ครับ สำหรับ FC ที่ล่อของแม่สระบุรีครับผมเนาะรอก่อนครับผมถ้าผมกลับไทยแล้วจะแจ้งให้ทราบครับผมเนาะว่า แม่สระบุรีจะได้วันไหนครับเพราะว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ลาวอยู่ครับผมเนาะ นี่ครับ ของแม่สระบุรีรอก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ครับผมฝากกดติดตามเด้อกดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะนี่ครับ สูตรนี้พึ่งพลาดงวดเดียวครับนี่ครับผมขอมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21ครับผม เข้ามา21งวดครับ ผิดแค่งวดเดียวครับผมเนาะงวดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับผิดแค่งวดเดียวครับบ่เป็นหยังครับผมเนาะตามต่อครับผมถ้าผิดเกิน3งวดครับผมเนาะสูตรนี้ทิ้งครับผมไม่ใช้ครับผมเนาะถ้าผิดติดต่อกันเกิน3งวดครับ หรือว่า3งวดติดต่อกันสูตรนี้จะไม่ใช้ครับผมเนาะนี่ครับลองเบิ่งครับผมงวดนี้ครับ หลัก10ล่างครับผมมาฝากตอน FC ทางช่องครับผม แล้วก็ หลัก10ล่างของมอมแมมครับนี่ครับ งวดที่แล้วให้มา937ออก89ครับ นี่ครับ มาที่9ครับงวดนี้ครับ17มกราคมครับให้มาครับ715ครับผมล่างอย่างเดียวครับ715ครับผมล่างอย่างเดียวครับของ FC มอมแมมครับผมเนาะ นี่ครับผม FC มอมแมมครับ หลัก10ล่างครับผม เดี๋ยวเขียนให้ FC ทั้งช่องครับผมเนาะ เอาของผมก่อนครับ พหัสครับ หลัก10ล่างครับ หลัก10ล่างงวดนี้ของผมได้ 9 1 5ครับ หลักสิบล่างของผมงวดนี้ได้915ครับผมเนาะลงวันที่17ครับ ทับ1ครับ ทับ6 6ครับ นี่ครับผม หลักสิบล่างของผมงวดนี้ได้915นะครับ915ครับ หลักสิบล่างครับ แล้วก็ของ FC มอมแมมครับของ FC มอมแมม FC มอมแมมครับ หลักสิบล่างครับ หลักสิบล่างครับ งวดนี้ให้มาครับ นี่ครับผม715ครับผม715ครับ ชนกันที่1กับ5ครับผมเนาะชนกันที่1กับ5ครับผม ผมได้915ครับผม FC มอมแมมได้715ครับชนกันที่1กับ5ครับผมเนาะ ชนกันที่1กับ5ครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะหลักสิบลาง มาฝากตอน FC ทางช่องครับผมเป็นของผมแล้วก็ FC มอมแมมครับผม นี่ครับ สำหรับคนที่รอของหนูน้ำทิพย์แล้วก็ของ แม่สระบุรีรอก่อนนะครับ รอก่อนนะครับรอก่อนครับ นี่ครับผมสูตรนี้นะครับผมเนาะพึ่งผิดครับผมเนาะนี่ครับพึ่งผิดครับ ปี66ครับผมเนาะผิดแค่งวดเดียวครับงวดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ ให้5 7 1เลขออก8 9ล่าง บอกเขาครับนี่ครับไม่เข้าก็คือไม่เข้าครับผมเนาะไม่เข้าก็คือไม่เข้าครับ นี่ครับผม ไม่เข้าก็คือไม่เข้าครับ แคปหน้าจอครับผมเด้อหลักสิบล่างมาฝาก FC ทางช่องครับผมเนาะ หลักสิบล่างมาฝาก FC ทางช่องครับ กำแพง เข้ามาทำไมล่ะทำงานอยู่ นี่ครับคำแพงเขามาวุ่นวายหน่อยนึงครับผมเนาะ กำลังอัดคลิปพอดีเลย ว่าเป็นหยังครับผมเนาะนี่ครับผมอาจจะเสียงดังหน่อยนึง ว่าเป็นหยังครับ นี่ครับ ชนกันที่1กับ5ครับผมชนกันที่1กับ5ครับ แคปหน้าจอครับ ส่วนใครรอของ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะ ใครรอของ เลขวิ่งเชียงรายเลขวิ่งเชียงราย เลขวิ่งเชียงรายเดี๋ยวแจ้งข่าว FC ทางช่องก่อน งวดนี้ จะได้เร็วนะครับงวดนี้ครับ งวดนี้จะได้เร็วนะครับเลขวิ่งเชียงรายเดี๋ยวผมขอเป็นเร็วนะครับเนาะเพราะว่า FC ทางช่องถามมาเยอะมากครับผม หาก่อนแป๊บนึง อยู่ไหนเลขวิ่งเชียงราย เดี๋ยวผมหาก่อนแป๊บนึง FC ทางช่อง อยู่ไหนอยู่ไหนเลขวิ่งเชียงราย ไหนล่ะนี่ครับ เลขวิ่งเชียงรายครับผมเนาะงวดนี้ครับผม จะลงให้เร็วๆครับผมเนาะเพราะว่า FC ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมเลขวิ่งเชียงรายครับ แค่8กับ4มาครับ8ลงล่างครับ4ขึ้นบนครับนี่ครับผมเพิ่งจับคู่ให้บอกเขาครับผมเนาะเพิ่งจับคู่ให้ งวดที่แล้วครับผมเนาะวันที่30ธันวาคม66อ่ะงวดแรกครับจับคู่บอกเขาครับนี่ครับ แต่ว่าเลขวิ่งครับผมเนาะ2ตัวมัน1ตัวนะแม่นมากครับผมก็ถือว่าเดือนดีครับผม ปี66บ่ผ่านครับผมเนาะของเลขวิ่งเชียงรายครับผม นี่ครับ รอก่อนนะครับ วันนี้เอาหลักสิบล่างไปก่อนครับผมของผมแล้วก็ของ FC มอมแมมครับ นี่ครับ กระสุดท่านี้ครับผมเนาะกับขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอคลิปหน้าครับผม